ครับเช้าวันนี้นะครับมาเจอกับ 1241 นะครับจักรของซิงเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็ เย็บตรงได้แล้วก็มีซิกแซกให้ 4 5 4 5 ลวดลายนะครับ 4 5 ลายแซกนะครับเล็กใหญ่กลางอะไรเงี้ย ลักษณะนี้ก็ ใช้งานได้นะครับ ซ่อมซะ ฟื้นขึ้นมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ที่ห่างนะครับหมุนไม่ได้เลยนะครับแต่เรา จัดการให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ นี่ลองเย็บดูนะครับ นี่เย็บตรงครับ ถอยหลังครับ เดินหน้าครับ พลิกแซกได้นะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนอะไรไป 4-5 ชิ้นนะครับตัวนี้ก็จะมีเฟืองตั้งครับ แหลกเลยนะครับเฟืองตั้งตัวนี้ก็เป็นสายพานนะครับที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นบวกลบนะครับที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตีนผีครับเดิมมาเป็นตีนผี เย็บตรงนะครับ นี่ก็ใส่ให้ซิกแซกไปแล้วนะครับครับทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้นะครับ ซิงเกอร์ครับวันนี้1241ครับ เดี๋ยวจะได้นำส่งลูกค้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ